ตอนที่สองร้อยสิบห้าปรุงยากับขั้นสร้างปราณ เปลวไฟสีม่วงพ่นออกมาจากหัวมังกรทั้งแปดหัวภายใต้การควบคุมความหนา บางของเปลวไฟจากฮานลี่ให้มีความหนาประมาณนิ้วมือและความเร็วขององค์การหมุน ของเตาหลอมไหมเงินก็ค่อยๆช้าลงและเริ่มสั่นสะเทือนอยู่ภายใต้เปลวไฟ เวลาค่อยๆเลื่อนผ่านไปเตาหลอมใบน้อยพลันส่งกลิ่นหอมของยาออกมาทำให้ ผู้ที่ได้กลิ่นรู้สึกตื่นตัวแต่ฮานลี่รู้ดีในเวลานี้ยังห่างไกลจากคำว่าปรุงยาสำเร็จมากนัก อย่างน้อยที่สุดก็ยังต้องใช้เพลิงปฐพีที่รุนแรงกว่านี้เพื่อบีบอัดยาภายในชั่วพริบตาถึง จะสำเร็จเช่นนั้นถึงจะสามารถทำให้ยาเป็นเม็ดได้ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ฮานลี่ก็ควบคุมไฟสีม่วงให้สว่างไสวมากขึ้นกระทั่งมีความหนา ประมาณปากชามล้อมรอบเตาหลอมไหมเงินทั้งใบเอาไว้ เมื่อมองจากที่ไกลๆจะเห็นเป็นเตาหลอมใบเล็กกลายเป็นลูกบอลไฟขนาดใหญ่ และกลิ่นหอมของยาก็ค่อยๆรุนแรงขึ้นไม่ต้องเดาฮานลี่ก็รู้สึกผงของสมุนไพรเริ่มจะบีบอัดกลายเป็นเม็ดแล้วด้วยเหตุนี้ จึงยิ่งระมัดระวังมากขึ้นแต่ในเวลานี้พลันมีเสียงระเบิดที่รุนแรงดังออกมาจากในเตาหลอมถึงแม้ว่าจะ เสียงจะไม่ดังนักแต่ก็ทำให้ฮานลี่รู้สึกจิตใจหนักอึ้งสีหน้าดูไม่ได้ ลังเลอยู่เล็กน้อยฮานลี่ถอนหายใจยาวๆทำให้เพลิงปฐพีหยุดลงหลังจากนั้นก็ โบกมือหนึ่งครั้งทำให้ฝาเตาหลอมที่ยังร้อนๆอยู่เปิดออกและชะโงกหัวเข้าไปดู ในเตาหลอมมีชิ้นส่วนสีฟ้าจางๆเป็นแผ่นๆจำนวนนับไม่ถ้วนดูแล้วนี้คือการบีบ อัดยาไม่สำเร็จจึงกลายเป็นยาที่ไร้ประสิทธิภาพฮานลี่ส่ายศีรษะไปมาหยิบกล่องหยกออกมาวางลงบนพื้นหลังจากนั้นก็ควบคุม เตาหลอมไหมเงินให้เอียงลงเทยาไร้ประสิทธิภาพออกมาใส่เอาไว้ในกล่องและเก็บ รักษาเอาไว้ให้ดอถึงแม้ว่าพวกนี้จะเป็นยาที่ไร้ประสิทธิภาพแต่ก็เป็นผงสมุนไพรวิญญาณแต่ละ ชนิดที่บีบอัดไม่สำเร็จฮานลี่ยังตัดใจทิ้งไปไม่ได้ไม่แน่ว่าวันข้างหน้าอาจจะนำไปใช้ ประโยชน์อย่างอื่นได้หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จแล้วฮานลี่กลับมานั่งลงที่ฟูกอีกครั้งรอจนเตาหลอม ไหมเงินเย็นลงแล้วถึงได้เริ่มปรุงยาอีกครั้งในขั้นตอนเดียวกันผงวัตถุดิบเหมือนกันและวิธีการควบคุมไฟที่เหมือนกันแต่สิ่ง ที่โชคไม่ดีก็คือครั้งนี้ขั้นตอนในการบีบอัดยาก็ล้มเหลว ครั้งนี้สีหน้าของฮานลี่ไม่ได้แสดงอะไรออกมารอจนสถานการณ์เหมาะสมแล้ว จึงเริ่มปรุงยาอีกรอบอย่างเงียบๆหนึ่งเดือนผ่านไปชายอัปลักษณ์เห็นฮานลี่ยังไม่ยอมออกมาจากห้องเพลิงปฐพีก็ รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่ตื่นเต้นดีใจมากกว่าเพราะว่าหากเป็นเช่นนี้เขาก็จะ สามารถเพิ่มราคาค่าใช้จ่ายได้มากยิ่งขึ้นสองเดือนผ่านไปก็ยังไม่เห็นว่าประตูหินหมายเลขสิบเก้าจะออกเปิดในใจของ ชายอัปลักษณ์รู้สึกดีอกดีใจเป็นอย่างมากแอลก็รู้สึกแปลกใจมากเช่นกัน สามเดือน หลังจากผ่านไปหกเดือนก็ยังคงไม่เห็นร่องรอยที่ฮานลี่จะออกมาเลยสักนิดชาย อัปลักษณ์ในเวลานี้ความดีอกดีใจได้สลายหายไปนานจนไร้ร่องรอยแล้ว เหลือเพียง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความรู้สึกกระวนกระวายใจ เมื่อใกล้ครึ่งปีสำหรับผู้ปรุงยาหรือว่าผู้หลอมอาวุธแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่หายากอะไร ที่ใช้เวลานานยิ่งกว่านี้ชายอัปลักษณ์ก็เคยเห็นมาหลายครั้งแล้ว แต่คนที่ใช้ห้องปรุงยานานขนาดนี้ อย่างน้อยที่สุดก็คือลูกศิษย์ระดับสร้างปราณ ขึ้นไป แต่ผู้ฝึกปราณเช่นฮานลี่กลับเป็นศิษย์ที่อยู่ในห้องปรุงยาเป็นเวลานานขนาดนี้ เขาก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกและการรอดอาหารของลูกศิษย์ผู้ฝึกปราณก็ทำได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น หรือว่า ลูกศิษย์ของปรมาจารย์หลี่ท่านนี้นำของกินติดตัวไป ถึงได้ยืนหยัดได้จนถึงทุกวันนี้ ชายอัปลักษณ์คิดในใจอย่างเต็มไปด้วยความสงสัย ด้านในห้องเพลิงปฐพีฮานลี่นั่งอยู่บนฟูกมองยาเสริมภูมิสีฟ้าสดใสยี่สิบกว่าเม็ด ที่ลอยอยู่ตรงหน้าใบหน้าเคร่งขรึมยาพวกนี้เป็นยาที่ฮานลี่ใช้เวลาครึ่งปีที่ผ่านมานี้ทุ่มเทความพยายามจำนวนนับไม่ถ้วน เพื่อให้ได้มากว่าจะได้พอวกกมันมาเป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างหาที่เปรียบไม่ได้จริงๆ ตอนแรกที่ปรุงยาไปยี่สิบกว่าครั้งแม้แต่การบีบอัดยาฮานลี่ยังไม่มีทางข้ามผ่าน ไปได้เมื่อมองเห็นยาที่ไร้ประสิทธิภาพครั้งแล้วครั้งเล่าในใจของเขาก็รู้สึกเจ็บปวด อย่างหาที่เปรียบไม่ได้เกือบจะยอมแพ้คิดจะกลับไปหาผู้ปรุงยาคนอื่นๆเพื่อเรียนวิชา ปรุงยาอย่างเป็นทางการและค่อยกลับมาปรุงยาเสริมภูมิใหม่อีกครั้งถึงแม้ว่าเช่นนี้จะ ทำให้เสียเวลาไปอีกนานแต่ก็ดีกว่าการเปลืองสมุนไพรวิญญาณไปอย่างไร้ประโยชน์ แต่ก่อนที่เขาจะจากไปนั้นกลับลองปรุงยาอีกครั้งและครั้งนี้ราวกับพระเจ้าได้ ช่วยให้เขาบีบอัดยาได้สำเร็จอย่างไรอย่างนั้นยิ่งไปกว่านั้นตอนที่เปิดเตาหลอมเพื่อจะ นำยาออกมาพลันเกิดปาฏิหาริย์ในการปรุงยาสำเร็จเป็นครั้งแรกทำให้เขาปรุงยา เสริมภูมิเม็ดแรกสำเร็จด้วยมือของตัวเองยาเสริมภูมิเม็ดนี้นอกจากจะมีขนาดที่เล็กไปหน่อยแล้วอย่างอื่นต่างก็เหมือนกับ ยาที่เขามีอยู่แล้วสามเม็ดอย่างไรอย่างนั้นนี่ทำให้จิตใจของฮานลี่รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมา ในทันทีเมื่อมีการปลุกเร้าจิตใจในครั้งนี้ฮานลี่ก็กัดฟันล้มเลิกความคิดที่จะกลับไปทำใจ ให้สงบและเริ่มทำต่อไม่ต้องพูดถึงหลังจากที่มีประการการปรุงยาสำเร็จในครั้งนี้อัตราการบีบอัดยา สำเร็จของฮานลี่ก็เพิ่มขึ้นการปรุงยาสามครั้งจะมีการบีบอัดยาสำเร็จหนึ่งครั้งส่วนการเปิดเตาหลอมนั้นฮานลี่ก็มีพรสวรรค์โดอานอนี้อย่างมหัศจรรย์คาดไม่ถึงว่า กว่าครึ่งหนึ่งของยาจะสามารถปรุงสำเร็จได้หนึ่งครั้งเป็นสิ่งที่ตัวเขาเองคิดไม่ถึงเลย สักนิดในเวลาที่ฮานลี่รู้สึกว่าท้องเริ่มหิวและกระหายน้ำก็จะนำยาอดอาหารที่ท่านผู้เฒ่า ทำไว้หนึ่งขวดกินลงไปหนึ่งเม็ดหลังจากนั้นก็จะสามารถยืนหยัดไปอีกได้หนึ่งเดือน ยาอดอาหารขวดนี้เป็นยาที่เขาใช้สมุนไพรหนึ่งร้อยปีซื้อมาจากด้านนอกถึงจะแลกมา ได้จนกระทั่งวันนี้ถึงได้ใช้พอดีเช่นนี้ตอนที่วัตถุดิบในมือของฮานลี่ใกล้จะหมดลงก็ได้รับยาเสริมภูมิในจำนวนที่ น่าตกใจจำนวนของยากลุ่มนี้ห่างไกลจากที่เขาคาดการเอาไว้เป็นอย่างมาก ตอนแรกฮานลี่ได้ยินว่าการปรุงยาเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากคิดว่าตัวเองจะ สามารถปรุงยาสำเร็จได้ เจ็ดแปด เม็ดก็ถือว่าไม่เลวแล้ว แต่ดูจากตอนนี้การเปิดเตาปรุงยาก็ดูเหมือนนะว่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากมายเหมือนข่าวลือที่มาจากผู้บำเพ็ญ เพียรในยุทธภพหรือว่าผู้ปรุงยาพวกนี้จงใจทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นเข้าใจผิด หรือว่าตัวเขาเองมีพรสวรรค์ในการปรุงยาฮานลี่สับสนเล็กน้อยที่จริงแล้วเมื่อฮานลี่ลองคิดดูวิชาการปรุงยาเป็นเรื่องที่ยากกว่าการสรรเสริญใน โลกภายนอกอยู่สามส่วนผู้ปรุงยาระดับปกติคนหนึ่งไม่มีเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีและ ค่าใช้จ่ายที่มากมายมหาศาลจึงไม่สามารถฝึกฝนได้แต่ระดับการปรุงยาเสริมภูมิของฮานลี่ในตอนนี้จัดอยู่ในอันดับต้นของผู้ปรุงยา ธรรมดาธรรมดาด้วยความที่เกิดเรื่องคาดไม่ถึงเช่นนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับฮานลี่ ที่กว่าครึ่งปีมานี้ปรุงยาแบบเดียวกันอย่างต่อเนื่อง ต้องเข้าใจว่าต่อให้เป็นสำนักที่ร่ำรวยกว่านี้ขนาดไหนก็ไม่สามารถทำให้ผู้ปรุงยา คนไหนะมีวัตถุดิบหายากจนเพียงพอที่จะนำมาปรุงยาชนิดเดียวกันได้ทุกวันและยิ่งไป กว่านั้นยังต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาครึ่งเดือนเรื่องเช่นนี้นอกจากจะเกิดกับยาวิเศษที่ระดับต่ำที่สุดแล้วก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ แค่ไม่กี่ส่วนทว่าหากเป็นยาระดับต่ำแล้วก็เหตุใดจะต้องฝึกฝนและสั่งสม ประสบการณ์เป็นพิเศษและอย่างไรก็ตามวัตถุดิบไม่ได้แพงหากปรุงยาเสียไปก็ปรุง ใหม่อีกรอบก็ได้แล้วฮานลี่ไม่เข้าใจตรงจุดนี้จึงไม่เคยคิดถึงเรื่องเหล่านี้เมื่อพิจารณาไปได้เล็กน้อยก็ ยอมแพ้เพราะว่าเขาในตอนนี้กินยาเสริมภูมิจำนวนมากเข้าไปอย่างฉับพลันจึงใช้ ความคิดไปกับการบรรลุระดับสร้างปราณเมื่อความคิดเช่นนี้เด่นชัดขึ้นก็ทำให้ฮานลี่อดไม่ได้ที่จะคิดพิจารณาอย่างจริงจัง ถึงโอกาสที่จะเป็นไปได้ในการกักตนบำเพ็ญตบะในห้องเพลิงปฐพีเช่นนี้ หลังจากผ่านไปสิบเดือนฮานลี่ยังอยู่ในห้องเพลิงปฐพีมาตลอดประตูหินก็ยังคง ปิดอยู่และไม่มีร่องรอยที่จะเปิดออกเลยสักนิด วันนี้ชายอัปลักษณ์มองไปยังประตูหินของห้องหมายเลขสิบเก้าใบหน้าเต็มไป ด้วยความกังวลในเวลานี้เขามั่นใจแน่ๆว่าเกิดเรื่องกับฮานลี่แล้วมีเช่นนั้นแม้แต่ เป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณก็น่าจะออกมา เขาเองก็ไม่ใช่เพราะกังวลในตัวฮานลี่แต่กลัวว่าปรมาจารย์หลี่จะโกรธเขาเพราะ ลูกศิษย์เกิดเรื่องที่คาดไม่ถึงขึ้นถึงแม้ว่าเขาจะเป็นญาติสนิทของเจ้าสำนักจงและ อาศัยเหตุผลนี้จึงสามารถเป็นผู้ดูแลที่นี่ได้แต่ชายอัปลักษณ์รู้ดีหากปรมาจารย์หลี่ โกรธขึ้นมาจริงๆผู้เป็นพึ่งท่านนั้นคงไม่มีทางออกหน้าเพื่อเขา ตอนที่ชายอัปลักษณ์กำลังกลัดกลุ้มใจอยู่เต็มอกนั้นทันใดนั้นประตูหินด้านหน้า พลันส่องแสงสีขาวต่อมาก็เปิดออกอย่างไร้ซุ้มเสียงหลังจากนั้นชายหนุ่มที่ใบหน้า เต็มไปด้วยความสดชื่นก็เดินออกมาเขาคือฮานลี่ผู้ที่อยู่ในห้องมาเกือบหนึ่งปี ชายอัปลักษณ์ใช้เวลาไปชั่วครู่กว่าจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกลับคือนอมาชั่วขณะนั้น ทั้งตกตะลึงและทั้งดีใจรีบก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวและเอ่ยบอกนะว่าศิษย์น้องเหตุใดถึงเพิ่งออกมาตอนนี้หากรู้ว่าจะไม่ออกมาอีกแล้วแล้วก็ข้าต้อง จุดจุดจุดเอ๋เจ้าชายอัปลักษณ์เพิ่งจะเปิดปากพูดได้ไม่กี่ประโยคทันใดนั้นดวงตาทั้งสองข้างก็เบิก กว้างราวกับเห็นผีอย่างไรอย่างนั้นชี้ไปที่ฮานลี่พลางอ้าปากออกพลางติดอ่างพูด อะไรไม่ออกสักประโยคมีอาหายหรือข้าน้อยมีอะไรไม่ปกติหรือฮานลี่มองชายอัปลักษณ์ใบหน้าไปผ่องใสยิ้มน้อยๆขณะเอ่ยถามเจ้าพลังยุทธของเจ้าข้าทำไมหรือหรือว่าเจ้าเป็นผู้สร้างปราณแล้วชายอัปลักษณ์ใช้เวลานานกว่าจะได้สติกลับคืนมาใบหน้าเลื่อนลอยและหวาดกลัวใน ที่สุดก็เอ่ยถามอย่างติดอ่างอื้อหลังจากข้าปรุงยาสำเร็จก็รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมของที่นี่ไม่เลวจึงกินยา เสริมภูมิเข้าไปหนึ่งเม็ดกักตนบำเพ็ญตบะเล็กน้อยผลลัพธ์คือบรรลุระดับสำเร็จ ตอนนี้เป็นผู้บำเพ็ญยอเพียรระดับสร้างปราณแล้ว ฮานลี่เห็นอีกฝ่ายถามเช่นนี้ก็เท้าสเอลและเอ่ยด้วยท่าทางทะนงตนเย่อหยิ่งบรรลุระดับสร้างปราณที่นี่ชายอัปลักษณ์มองห้องเพลิงปฐพีด้านหลังของฮานลี่และเหลือบมองฮานลี่ด้วย ความไม่อยากจะเชื่อบรรลุระดับสร้างปราณในห้องที่ใช้ปรุงยาและหลอมอาวุธ โดยเฉพาะเขาเพิ่งจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรกจริงๆแต่เขาขยับริมฝีปากไม่กี่ครั้งก็ยังไม่เอ่ยถามความสงสัยที่ติดอยู่บนริมฝีปาก ออกมาอีกฝ่ายไม่เพียงเป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์หลี่และยิ่งไปกว่านั้นแค่ฐานะก็ เป็นถึงผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณจึงไม่ใช่คนที่เขาผู้ซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับ ฝึกปราณจะล่วงเกินใดทำไมไม่ได้หรือฮานลี่มองอีกฝ่ายแอร์วบหนึ่งอย่างสบายๆและเอ่ยอย่างไม่ เกรงใจชั่วขณะนั้นแรงกดของผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณที่มีพลันแผ่ออกมา ในทันทีทำให้ชายอัปลักษณ์ที่อยู่ใกล้กับเขาเป็นอย่างมากถูกแรงกดจนทำให้ถอยหลัง ไปสองสามก้าวเหนือเม็ดโตผุดขึ้นมาเต็มใบหน้า แน่นอนว่าไม่ใช่ด้านบนไม่มีกฎที่ไม่มีเหตุผลเช่นนี้ยินดีกับท่านอาจารย์ลุงที่กักตน บำเพ็ญตบะประสบความเสร็จชายอัปลักษณ์ก็ฉลาดเป็นอย่างมากรีบค้อมตัวลง และยิ้มขณะเอ่ยเปลี่ยนคำเรียกอีกฝ่ายจากศิษย์น้องกลายเป็นท่านอาจารย์ลุง ทันทีในเมื่ออีกฝ่ายในตอนนี้บรรลุระดับสร้างปราณแล้ววันข้างหน้าก็ถือว่าเป็นอาวุโส ของเขาแล้วชื่นชมยินดีสักนิดก็เป็นเรื่องที่ควรทำ ชายอัปลักษณ์ไม่คิดมากสำหรับเรื่องของพลังยุทธในโลกของผู้บำเพ็ญเพียรนั้น เขาเข้าใจอย่างทะลุปลุกโปร่ง